CHUPA BKK ทองหล่อจะพาทุกคนไปปาร์ตี้แบบชิดขอบแบบรันเวย์ต้องสะเทือน กับแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ศิลปินฮิปฮอปตัวพ่อสุดร้อนแรง นำทีมความซ่าโดยโต้ง 2P ขันเงินไทเทเนียม ที่แท็กทีมมากับเจร็อกหรือจูเนียร์วัชระวัชรพลตำนานแรปเปอร์ของเมืองไทยครับ
Opening ค่ะ ด้วยธีม Rhythm and Flow คือเราก็ตั้งใจทำกันมากไม่ว่าระบบแสงสีเสียงเอยศิลปินเอยที่เราจัดมาวันนี้ก็หวังว่าทุกคนแขกผู้มีเกียรติทุกคนจะชอบกัน เชื่อว่าร้านที่ทำไฟแบบเราค่ะพอคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เราทำยังไงก็วันนี้ขอบคุณผู้ สื่อข่าวทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้
อย่างอันนี้เปิดมาสักพักแล้วแต่ว่าก็คนให้การตอบรับดีมากเลยเรียกว่าคนแน่นทุกวันเลย
คนดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างวันนี้เราก็เป็น grand วันแรกก็หวังว่าหลังจากนี้ทุกคนจะได้มาลองสัมผัสความสนุกกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าเนื่องด้วยเรา มีโซนที่แบบเหมือน secret ด้วยโซน VVIP คือเราเป็นรากค่ะ คือใช้ fiber optic คือเป็นเหมือนรากต้นไม้ owner ของที่นี่จะเป็น owner เดียวกันกับของมี owner บางคนที่เป็นของทีชูก้าค่ะ เขาก็วางคอนเซปต์ไว้แต่แรกแล้วว่าทีชูก้าที่เป็นต้นไม้ fiber optic ของชั้น 46 ส่วนตรงนี้จะเป็นรากต้นไม้อยู่ชั้น 45
แล้ววันนี้ก็คือได้
ศิลปินมา
ใช่ศิลปินวันนี้
ครับ ก็ทางชูป้าของเรานะครับ ก็ได้จัดทางกลุ่มศิลปินมานะครับ ทั้งหมด 4 งานนะครับ ก็งานแรก Grand Opening ก็จะมีพี่โต้งกับพี่ขันนะครับรวมถึงพี่เจล็อกหรือพี่จูเนียร์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีงานวันที่ 7 กรกฎาคมครับเป็นงานของพี่โจอี้บอยนะครับแล้วก็ 28 กรกฎาคมเป็นพี่ฟิกกับวันมิวนะครับแล้วก็วันที่ 4 สิงหาจะเป็นดาวบอยเวครับผมสามารถติดตามได้ที่ชูป้าครับทุกช่องทางเลยนะครับผม
อ่ะให้โต้งลองพูดเป็นตัวแทนศิลปินว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ขอบคุณมากครับที่ นึกถึงพวกเราในวันสำคัญนะครับ Grand Opening วันนี้ก็ร้านสวยมาก แล้วก็ congratulation นะครับ ขอให้ success success แล้ววันนี้พวกเราเตรียมเซตพิเศษมาด้วยนะครับKH กับ J-Rock นะครับ พี่เนี่ยพี่ขันนานๆทีจะมารวมตัวกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็บวกกับ Southside ด้วย full team นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกอย่างแน่นอน เต็มที่แน่นอน
ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะมาเที่ยวกันเยอะ
ก็ทีมผู้บริหารชูป้าเองนะครับ ต้องการที่จะยกระดับ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้กับวงการบันเทิงเมืองไทยให้ทัดเทียมระดับโลก นะครับ เพราะว่าเมืองไทยเองเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของด้าน entertainment อยู่แล้ว ที่ชูป้าเองมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ดี ชาวไทยก็ดีหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเพราะอาจจะชื่อเสียงเองจากปากต่อปากหรือผ่านโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับทำให้ชูป้าเนี่ยอยู่ใน top list ของคลับที่ต้องมาเยือนครับ ยังไงก็ฝากร้าน CHUPA BKK ไว้ด้วยนะครับ